อ่ะอันนี้อัดคลิปแล้วใช่ไหม <coughs> โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ อันนี้เราก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะ ซึ่งพบกับผมเองนะ Hitori คุงนะครับ ซึ่งวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ โกงยอดซับเหรอ ใช่ไหม เออนะ ก็คือผมลองไปทำอีก channel ผมดูนะครับ ซึ่งได้ผลเว้ย ผมก็เลยจะมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าทำยังไง อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ YouTube นะครับ อ่ากดเข้าไปก่อน เอ่อ คือวิธีนี้นะครับ ใช้ได้กับ Android เอ้ย แมว คือใช้ได้กับ Android นะครับ ผมไม่รู้ว่า iOS จะทำได้หรือเปล่า นะ ทีนี้นะครับ กดมาที่ เอ่อ ช่อง Channel ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาครับ หาที่ตั้ง เอ้ย ผมให้เราดูยอดซับกันดีกว่า นะ ยอดซับของผมตอนนี้มีอยู่สี่คนนะครับ มีอยู่สี่คน อันนี้คลิปแรกนะ นี่มีอยู่สี่คน โอเคครับ ทีนี้กลับมาหน้านี้ครับ แมว <laughs> สักครู่นะ โอเค กดมาที่ตั้งค่าครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้มากดที่ทั่วไปนะครับ คือตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็ปรับตามผมเลย อันดับแรกนะครับ ให้ปรับการอัปโหลดนะครับ ให้เป็นอันนี้นะ ในคือในเครือข่ายใดๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็นในเครือข่ายใดๆก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ คุณภาพการอัปโหลดนะครับ ต้องปรับเป็นต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับ เสร็จแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้จริงๆมันจะปิดนะครับ แต่นี้ให้เราเปิดนะครับ ให้เราเปิดไว้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะซ่อนคลิปใช่ไหมเออ เสร็จนะครับ อ๋ออ๋อแมวกัด มาหน้าต่อไปครับ คือหน้านี้ หน้านี้นะครับ ตอนแรกอันนี้มันจะปิดนะ ให้เราเปิดนะครับ อันนี้คือถ้าเราดูอะไรเนี่ย คนอื่นเขาอาจจะได้ดูด้วยนะ แล้วก็แบบสมมติว่าเรากดคลิป เรากดชอบคลิปตัวเองใช่ไหม แล้วคนอื่นก็จะเห็นคลิปของเราด้วยนะครับ ต่อไปนะ อันนี้ฮะ ตอนแรกสามนี้ก็จะปิดนะ ให้เรากดเปิดให้หมดเลยนะครับ เอ้ย แมวกดนะฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วก็กดกลับมา อ่า โอเค หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราออก YouTube ครับผม อ่ะ กดเลื่อน อึ๊บ ฟึบไปด้วย อ่า โอเค ทีนี้เราก็มาดูยอดซับใหม่นะครับ อ๋อแมวกัด เล่นแม่งเลย โอเคครับ ให้มากดยอดซับอีกทีหนึ่งนะ แมวทำอะไรเร็วหึหึโอเคครับ เรามาดูที่ยอดซับนะ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม พามพาม